สวัสดีครับ วันนี้พวกผมมานอนโชว์ครับ ดูรักกันมากนอนกอดกัน <laughs> ข้าวตังกับข้าวปั้นครับผม รักกัน ข้าวตังกับน้องรักกันมากเลยนะคะ เด็กกลุ่มนี้ไม่ค่อยห่างจากกันเลย ข้าวตังเนี่ยเวลาน้อง ไม่เจอน้องน้องอยู่ข้างนอกหรืออยู่ข้างในอะไรเงี้ยข้าวตังจะเรียกหา เรียกหาน้อง รักกันมากดูดิเนี่ยดูหน้าสิเนี่ยโอ้ย เด็กๆเนาะมาอยู่ด้วยกันตั้งแต่เล็กๆเขาก็รักกัน ความรักความปลอดภัยความอบอุ่น อยู่กับพวกเขานี่แหละ เห็นเด็กๆมีความสุขแล้วก็มีความสุขตามเนาะ สบายใจ เอาความน่ารักมาฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อ่ะพอเขาตังไปเยมะลิมาแทน <laughs> มะลิกับข้าวปั้น มะลิเอ้ยมะลิก็โตเป็นสาวแล้ว <laughs> ข้าวปั้นแม่ทำอะไรแม่ แม่ถ่ายคลิปอยู่นั่นไหนแม่หนูตานอนกับน้องแม่ แต่งตัวให้น้องก่อน ล็อกคอน้องแต่งตัว มะลิเขาจะชอบอยู่กับพวกพี่ๆนะคะ ไม่ชอบอยู่ตรงข้างนอกชอบอยู่ในห้องกับพี่ๆ ข้าวตัง แม่ถ่ายหนูมั่งแม่ <laughs> ข้าวตัง ถ่ายหนูมั่งแม่ <laughs> เอ้ยจะนอนขาแม่เหรอฮะ นอนพิงขาแม่เหรอลูกเกยขา คางเกยขาแม่เหรอลูกฮะ ต้ม ต้มจมเอ้ย โอ้โหใครอยากจุ๊บต้มต้มเนี่ย อืม อืม ท่านอนต้ม ต้ม นอนอะไรท่านั้นฮะ ดูท่านอนสิเนี่ย โอ้ย พ่อใหญ่เอ้ย นอนไม่สงวนตัวเลย ดูสิเนี่ย ท้องสีชมพูเลยลูก แต่ท้องสีชมพูเลย ท้องใครสีชมพูเนี่ยฮะ ท้องใครสีชมพู ดูสิเนี่ย น่ารักเกินกับต้มจะมีอีกไหมเนี่ยฮะ ฮะ น่ารักจริงๆเลย ลูกชายแม่เนี่ย ลูกชายฉุดหย่อของแม่เนี่ย หย่อที่ฉุดเยยเนี่ย หืม เลี้ยงง่ายด้วยเนี่ย เลี้ยงง่าย ขอให้อยู่ใกล้แม่ ใช่ไหมลูก ครับ แม่รักต้มครับลูก อุ้ย คนเก่งของแม่ ครับ